การตรวจสอบเซ็นเซอร์วัดปริมาณอากาศ หรือเรียกว่า Air Flow Meter นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ติดตั้งอยู่ที่หม้อกรองอากาศนะครับ ประกอบด้วยสายไฟ 5 เส้น นะเซ็นเซอร์ตัวนี้นอกจากมีตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องยนต์ ยังมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศทางเข้า นะครับ ติดตั้งอยู่ด้วย ดังนั้นสายไฟจึงมี 5 เส้น การปลดนะครับให้คลายสกรูออกและค่อยๆปลดตัวเซ็นเซอร์ออกมานะ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้เหมือนกับของรถยนต์อีซูซุ นะรูปร่างเหมือนกันเลยนะฮะ เป็นของรถยนต์อีซูซุนะครับ เซ็นเซอร์ที่เห็นในช่องนี้นะครับอยู่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นของวัดอุณหภูมิอากาศทางเข้าเครื่องยนต์ นะครับ ส่วนของวัดปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องยนต์เป็นตัวนี้ นะถ้าเราพลิกเซ็นเซอร์มา นั่นคือรูวัดที่อากาศผ่านจากหม้อกรองมาแล้วมาเข้าที่นี่ ปัญหาของผู้ใช้รถยนต์ไม่ทราบนะครับในการเปลี่ยนไส้กรองทุกครั้ง นะครับ ให้ใช้ไส้กรองอากาศแท้ เพราะการใช้ไส้กรองอากาศที่เทียมนั้นจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นละออง นะครับจะไหลไปติดที่ตัวนี้เยอะมาก นะฮะเข้าไปติดที่นี้เยอะแล้วจะทำให้เซ็นเซอร์ไม่สามารถส่งอากาศ หรือส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังกล่องคอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกต้อง ทำให้การคำนวณผิดพลาด เครื่องยนต์จะเร่งไม่ขึ้นควันจะดำ ซึ่งมีผลต่อไปคือสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง นี่คือข้อเสียของคนที่ใช้ไส้กรองอากาศที่เป็นของเทียม นะครับอันนี้เวลาแนะนำลูกค้าก็ให้ใช้เป็นของแท้นะครับ ในการตรวจสอบเซ็นเซอร์วัดปริมาณอากาศทางเข้าเนี่ย นะครับ เราใช้มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมได้นะครับในการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ วิธีการนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยที่ผมบอกว่ามีสายไฟทั้งหมด5เส้นเห็นไหมฮะ1 2 3 4 5นะดูสีสายไฟฮะสีแดง นะสีดำสีเขียวสีขาวและก็สีแดง นะครับ สีแดงที่อยู่ด้านขวามือสุดให้หงายปลั๊กขึ้นเห็นตำแหน่ง pin ปลั๊กไหมครับตำแหน่งที่ล็อกจะอยู่ด้านบน ขวามือนับ1 2เป็นสีดำ3สีเขียว4สีขาว5แดง นะครับสีแดงเนี่ยเป็นตัว ไฟ12โวลต์ นะสีดำเป็นสายดินสีเขียว เป็นตัวส่งปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องยนต์หรือของ Air Flow Meter นั่นเอง นะครับส่วนสีขาวและสีแดงนั้นเป็นของวัดอุณหภูมิอากาศ นะครับ ในการตรวจสอบนะครับเนื่องจากปลั๊กตัวนี้รูขนาดรูที่ต่อสายไฟเนี่ยมีขนาดเล็กมาก ถ้าเราใช้สายมิเตอร์ต่อเข้าไปตรงๆเนี่ยจะทำให้ขั้วปลั๊กเสียหายได้ แนะนำให้ใช้เข็มหมุด ในการต่อนะครับให้ใช้เข็มหมุดต่อเข้าด้านหลังสายไฟ นะครับ โดยจิบก็เป็นตรงๆนะครับ หลังจากที่ต่อเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใช้สายบวกของมัลติมิเตอร์ต่อเข้าที่ขั้วที่เราต้องการจะวัดคือเข็มหมุดแตะที่เข็มหมุดนะครับสายดินก็ต่อลงกาวนะครับ ค่าที่อ่านได้จะต้องเท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าแบตเตอรี่คือประมาณ 12 โวลต์ในที่นี้อ่านได้ 12.48 โวลต์ ถูกต้องอันนี้เป็นค่าที่ถูกต้อง อันดับต่อไปนะครับหลังจากตรวจสอบแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่จ่ายให้กับตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณอากาศแล้ว ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบตัวที่ส่งสัญญาณนะครับค่าที่ส่งสัญญาณจากตัวเซ็นเซอร์นะครับต่อไปยังกล่องคอมพิวเตอร์นะครับโดยใช้เข็มหมุดต่อเข้าที่ขั้วสายไฟสีเขียว จากนั้นให้ใช้สายมัลติมิเตอร์ต่อเข้าด้านหลังของเข็มหมุด ค่าที่อ่านได้ต้องอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับคือมีค่าอยู่ระหว่าง 0.3 จนถึง 0.6 โวลต์ ในขณะนี้ไม่มีอากาศเข้าเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 0.37 โวลต์หรือประมาณ 0.4 โวลต์ นะค่ามาตรฐานนี่จะอยู่ประมาณ 0.35 นะครับถึง 0.6 โวลต์ ในการตรวจสอบ ให้ใช้ปากเป่าลมเบาๆเข้าที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมครับค่าที่วัดได้จะเปลี่ยนแปลงทันที